ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ทางเจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นสวนทุเรียน มะม่วงนะครับแล้วก็เป็นสวนผสมด้วยนะครับมีทุเรียนอยู่ประมาณ เกือบสองร้อยต้นนะครับหรือสองร้อยกว่าต้นประมาณนี้นะครับทางเจ้าของแจ้งมาสองร้อยกว่าต้นนะครับ แล้วก็มะม่วงสี่ร้อยต้นนะครับ เนื้อที่สิบสี่ไร่ สามงานห้าสิบแปดตารางวานะครับ สภาพทางเข้ามานะครับจะเข้า ลงจากถนนลาดยางนะครับเป็นทางลูกรังเข้ามาแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ไฟฟ้าสามเฟสมีเรียบร้อยนะครับ แต่น้ำประปาไม่แน่ใจนะครับว่าผ่านมาหรือยังนะครับ ตรงข้ามกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้นะครับเป็น โซลาร์เซลล์นะครับ นะครับเขาทำขอบชิดไว้เรียบร้อยนะครับ ทางเส้นนี้ก็ทะลุออกไปหมู่บ้านได้นะครับไปได้ ไปได้หลายหลายหลายหมู่บ้านนะครับออกไปนะครับไปที่เขา นางจีนก็ได้นะครับตรงนั้นนะครับ นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับคือแปลงด้านหน้าของบัตรนะครับเดี๋ยวบัตรจะ บอกเส้นทางนะครับอันนี้คือตรงข้ามกับโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับมีที่สิบสี่ไร่สามงาน ห้าสิบแปดตารางวา นะครับแล้วก็มีบ้านให้อีกหนึ่งหลังนะครับเป็นบ้าน สภาพบ้านก็ต้องมารีโนเวทใหม่นะครับตรงนี้ นะครับอันนี้ทางเข้าโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้ จะตรงข้ามกับที่ของเรานะครับ เข้าจากถนนลาดยางนะครับลงจากถนนลาดยางมา ขี่ตามถนนลูกรังมานะครับเนี่ยแปดร้อยห้าสิบเมตร ระหว่างขี่เข้ามาก็จะมีเพื่อนบ้าน นะครับซ้ายขวามาเรื่อยๆนะครับ ทางเส้นนี้นะครับอนาคตนะครับมีแผนที่จะต้องเทนะครับเพราะว่าเป็นทาง เชื่อมต่อหมู่บ้านหนึ่งไปหมู่บ้านหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับหลักเขตนะครับตั้งแต่ตรงนี้เลยทีเดียวนะครับ จะมีเสา ปูนให้เรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับ คือเสาต้นนี้เลยนะครับ เสาต้นนี้นะครับแล้วก็เป็นสวนมะม่วงนะครับ สวนมะม่วงมะม่วงสี่ร้อย สี่ร้อยต้นนะครับสี่ร้อยกว่าต้นนะครับ ทางเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับไม่ได้มาดูแลนะครับ นี่นะครับเป็นมะม่วง นะครับสี่ร้อยต้น ลักษณะนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ มะม่วง น้ำดอกไม้นะครับที่ทางเจ้าของแจ้งไว้แต่พันธุ์ น้ำดอกไม้อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับลูก นะครับอันนี้ลูกเล็กนะครับลูกใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ คือลูกที่ห่อไว้จะใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นะครับมะม่วงสี่ร้อยกว่าต้นนะครับตรงนี้ ทางเจ้าของไม่มีเวลามาดูแลนะครับต้องการที่จะขายออกไป นะครับแล้วก็มีทุเรียนสองร้อย ต้นนะครับ แล้วก็พันธุ์อื่นอีกนานาชนิดนะครับที่เป็นสวน นะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปตรงกลางนะครับ สวนทุเรียนจะอยู่ด้านซ้ายสวนมะม่วงอยู่ด้านขวานะครับแล้วก็มีบ้านให้อีกหนึ่งหลัง นี่เลยนะครับ เป็นสวนทุเรียนกับมะม่วงนะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่นะครับตรงนี้ ก็ต้องมาพัฒนาต่อนะครับ น้ำก็ไม่ขาดนะครับระบบน้ำประปา อ่าระบบท่อวางท่อให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ ทุเรียนสองร้อยกว่าต้นนะครับต้อง ต้องมาชมนะครับถึงจะ รู้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ขาดคนรดน้ำนะครับ คนรดน้ำคนดูแลนะครับตอนนี้ ทางเจ้าของก็ไม่มีเวลามาดูแลนะครับต้องการที่จะขายออกไป นะครับ มีมะนาวด้วยนะครับ ทางเจ้าของแจ้งมานะครับสองร้อยกว่าต้นนะครับ ทุเรียนก็ ออกดอกนะครับ ออกดอกออกผลมา รอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่เลยนะครับตอนนี้ รอคุณคุณนะครับที่จะมาดูแลต่อนะครับ ทางเจ้าของไม่ได้ดูแลนะครับ นะครับ ก็น่าเสียดายผลไม้นะครับทุเรียน สองร้อยกว่าต้น เนื้อที่สิบสี่ไร่ สามงาน ห้าสิบแปดตารางวานะครับตรงนี้ เจ้าของตั้งไว้นะครับ เจ้าของตั้งไว้ ราคาไร่ละหกแสนสองหมื่นบาท นะครับ สองแสนเอ่อหกแสนสองหมื่นบาทนะครับอันนี้เป็นราคาเจ้าของนะครับก็มาคุย กับเจ้าของมาต่อรองเอานะครับ นะครับ บัตรแวะมาพอดีนะครับ ก็เลยมาถ่ายนะครับขอบเขตก็ฝั่งนี้ก็ อยู่ทิวต้นมะขามนะครับต้นมะขามหวาน นะครับมะขามหวานอยู่ด้านริมริมรั้วพอดีนะครับแล้วก็ขนุนนะครับ ทุเรียนก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ไม่มีคนมาดูแลนะครับ ถ้ามีคนมาดูแลนะครับก็ ก็สวยเลยทีเดียวนะครับ ราคานะครับมาคุยกับเจ้าของนะครับ มาต่อรองเอานะครับต่อรองสัก ห้าแสนห้าแสนห้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่นะครับ แต่ทางเจ้าของตั้งไว้หกแสนสองหมื่นบาทนะครับต่อไร่นะครับสิบสี่ไร่ สามงาน ห้าสิบแปดตารางวานะครับ นะครับ ราคาพร้อมโอนนะครับ ทุเรียนสองร้อยกว่าต้นนะครับก็โตแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ทางเจ้าของ ไม่มีเวลาดูแลนะครับเจ้าของไม่ได้อยู่ใกล้นะครับ แล้วไม่มีคนดูแลนะครับก็ ต้องการที่จะขายออกไปนะครับ นี่เลยนะครับทุเรียนค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่ ทุเรียนค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับทั้งหมดเลย สองร้อยกว่าต้นนะครับที่ทางเจ้าของแจ้งไว้ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างงามเลยทีเดียวนะครับก็ ถ้ารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยดีๆนะครับก็จะงามเลยนะครับ ก็จะงามเลยทีเดียวนะครับ หกแสนสองหมื่นบาทราคานี้มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับเป็นราคา ของเจ้าของเลยนะครับมาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง นะครับ อันนี้ดูเหมือนจะปลูกไม่ค่อยเป็นแถวเท่าไหร่นะครับก็เป็นแถวนะครับเป็นแถวไปลักษณะนี้นะครับ นะครับสลับวางกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งโน้นก็มันมะม่วงนะครับสี่ร้อยต้นทุเรียนสองร้อยกว่าต้นนะครับที่ทางเจ้าของแจ้งไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงนะครับที่ทำไว้แบบนี้นะครับบัตรก็ ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ได้เท่าไหร่นะครับเรื่องสวนนะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาสวนทุเรียนก็ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สนใจก็มาชมได้นะครับ มีกล้วยด้วยนะครับ ตรงนี้ พอดีบัตรก็เด็ดมากินสักลูกหนึ่งนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ สามสิบนาที วันเสาร์นะครับ วันนี้ที่บัตรมาถ่ายวันนี้วันเสาร์นะฮะ สิบสี่ไร่ สามงานเนี่ยนะครับ ทุเรียนไม่ได้เต็มแปลงนะครับ ทุเรียนมีอยู่ มีอยู่แค่สองร้อยกว่าต้นนะครับ ถ้าเต็มแปลงก็น่าจะอยู่ประมาณ สักห้าร้อยกว่าต้นได้นะครับ เพราะว่า ก็ยังมีที่เหลือนะครับ ด้านหลังแต่เป็นสวนมะม่วงนะครับ ด้านหลังเป็นสวนมะม่วง แต่เป็นมะม่วงค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ มีสระน้ำให้อีกหนึ่งลูก นะครับ มีทุเรียนให้สองร้อยกว่าต้น เพื่อนๆพี่ๆนะครับ คุณคุณท่านใดที่สนใจนะครับ ลอง แวะเข้ามาชมได้นะครับ หรือโทรหาบัตรนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ห้า สอง หก หก ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ ห้า สอง หก หก นะครับ อ่า ซีกนี้เป็นทุเรียนทั้งซีกเลยนะครับ สองร้อยกว่าต้นเนี่ย ฝั่งโน้นเป็น มะม่วงนะครับ เป็นสวนมะม่วง คนละฝั่งนะครับ คนละฝั่งที่นะครับ แต่แปลงเดียวกันนะครับ โฉนดนสสี่จอใบเดียวนะครับ พร้อมโอน นะครับ แปลงนี้รอคุณๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆมาพัฒนาต่อนะครับ ด้านหลังก็เป็นขนุน สวนขนุนนะครับ ติดกัน แต่อยู่ในแปลงเดียวของเรานะครับ เป็นสวนเป็นต้นขนุนนะครับ ไปปลูกขนุนไว้ แล้วก็มีพลูนะครับ มีพลูให้ด้วย คืออยู่ในสวนเนี้ยทั้งหมดนะครับ ยกให้หมดเลยนะครับ มีกล้วยให้อีกนะครับ ตรงนี้ ทางเจ้าของขายที่นะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นของแถมไปนะครับ พวกภูพวกอะไรเงี้ยนะครับ ทุลงทุเรียน นะครับ เขาขายสวนนะครับ ขายที่สวนนะครับ เนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ หลายต้น นะครับ ก็มีลูกแล้วนะครับ มีลูก มีออกดอกออกลูกแล้วก็มีนะครับ แต่ทางเจ้าของนะครับ ไม่ได้มา ดูแลนะครับ ก็ปล่อยนะครับ การระบบน้ำไม่พอนะครับ ก็ นะครับ นี่นะครับ ลูกมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ลูกใหญ่แล้วก็มีนะครับ ที่ที่มองเห็นนะครับนู่นน่ะ นะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่แล้วก็มี นะครับ รอเพื่อนๆพี่ๆคุณๆนะครับ มาพัฒนาต่อนะครับ ตรงนี้ นี่เลยนะครับอันนี้ก็มี ลูกค่อนข้างดกเลยทีเดียวนะฮะ นะครับผม คุณคุณท่านใดที่มองหาต้นทุเรียนนะครับเนี่ย นี่นะครับ เต็มเลยนะครับหลายต้นหลายร้อยต้น สองร้อยกว่าต้นนะครับ สวนทุเรียนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นสวนมะม่วงนะครับจนถึงทิวไผ่นะครับไปอีกประมาณเป็น ห้าหกสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับ บัตรไม่ได้พาเดินรอบแปลงนะครับเพราะว่า บัตรพาเดินดูเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็มีบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับตรงนั้นทาง ผู้ดูแลเขาก็อยู่นะครับตรงนั้นนะครับบัตรก็ไม่ได้เดินเข้าไปนะครับเพราะว่ามี หมาด้วยนะครับกลัวหมากัดนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับเป็นสวนทุเรียนลักษณะนี้ นะครับรอคุณคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาพัฒนาต่อ นะครับราคา หกแสนสองหมื่น บาทต่อไร่นะครับราคานี้ คุยกับทางเจ้าของได้โดยตรง นะครับ สิบสี่ไร่กว่านะครับอันนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไป จากที่ดินนะครับไปถนน ราดยางนะครับ แปดร้อยห้าสิบเมตร นะครับออกไปถนนเส้นสามสาม สุวรรณศรนะครับถนน สุวรรณศรเพียงแค่ หนึ่งกิโล หนึ่งจุดแปด นะครับหนึ่งกิโลกับอีกแปดร้อยเมตร นะครับหนึ่งกิโลกับอีกแปดร้อยเมตร ถ้าท่านเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลเท่านั้น นะครับมาถึงตรงนี้นะครับพื้นที่ตั้งอยู่ อ่า อำเภอประจันตคามนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อ่าหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวบัตรจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวบัตรจะแจ้งไปทาง อ่าเดี๋ยวบัตรต้องถามเขาก่อนนะครับแล้วบัตรจะแจ้งไปอีกทีนึงนะครับ นะครับ อยู่ ห่างถนนเส้นสามสามนะครับ เพียงแค่ หนึ่งจุดแปด กิโลเท่านั้นหนึ่งกิโลกับอีกแปดร้อยเมตร นะครับแล้วห่าง อ่าวงเวียนปราจีนบุรีพระนเรศวรนะครับตรงนั้น จากตรงนี้ออกไปเพียงแค่สิบกิโลเท่านั้น นะครับเพียงแค่สิบห้ากิโลนะครับต้องขออภัยนะครับ เพียงแค่สิบห้ากิโลเท่านั้นนะครับ ฝั่งด้านขวามือเนี่ยครับด้านเนี้ย เป็นสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนสองร้อยกว่าต้นนะครับแล้วก็ ฝั่งด้านซ้ายมือฝั่งนี้ เป็นสวนมะม่วงนะครับฝั่งนี้เป็นสวนมะม่วงสี่ร้อยกว่าต้น นะครับเป็น มะม่วงหลายพันนะครับที่มาใส่ไว้ นะครับถ้าเปรียบเทียบจากชลบุรีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็ แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับเก้าสิบเอ็ดกิโลเท่านั้น นครราชสีมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ออกไป สถานีรถไฟประจันตคามนะครับตัวเมืองประจันตคามสถานีรถไฟเพียงแค่สิบกิโลเท่านั้นนะครับ เข้าจากถนนลาดยางมาแค่นิดเดียวนะครับ ลงจากถนนลาดยางแปดร้อยเมตรก็ถึงที่เลยนะครับเป็นสวนมะม่วง นะครับบรรยากาศดีเสียงนกร้องตลอดเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวบัตรจะแจ้งไป อ่าเดี๋ยวบัตรจะพิมพ์ไปตรงหน้า หน้าช่องนะครับหน้า YouTube นะครับก็ให้ชม อ่าด้านหน้านะครับแล้วก็เวลา อ่าสนใจจะทักเข้ามาชมก็ทักไลน์เข้ามานะครับ ทักไลน์เข้ามาบัตรก็จะพามาชมพื้นที่จริงนะครับแล้วก็ ถ้าคุณคุณท่านใดที่สนใจจะคุยกับเจ้าของก็ บัตรก็จะพาไปคุย ได้เลยนะครับ นะครับที่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่รอคน มาพัฒนาต่อนะครับตรงนี้ฝั่งนี้ยังไม่ได้ ตัดเลยนะครับแล้วน้ำก็ไม่ได้ลดสักทีนะครับเนี่ย แต่ก็มีผลที่ห่อไว้ค่อนข้างเยอะนะครับมีผลที่ห่อไว้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมา เป็นหมื่นล้านแสนล้านประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ฝากสวนทุเรียนไว้ด้วยนะครับสิบสี่ไร่สามงานอ่าสิบสี่ไร่สามงาน ห้าสิบแปดตารางวานะครับ อันนี้นี่นะครับ มะม่วงห่อไว้ นะครับห่อไว้ลักษณะนี้เลยนะครับ นะครับห่อไว้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับรอคุณคุณท่านใดมาพัฒนานะครับมาพัฒนาต่อนะครับ นะครับแปลงนี้รอคุณคุณพี่ๆเพื่อนๆมาพัฒนาต่อนะครับทางเจ้าของไม่มีเวลาดูแลนะครับต้องการที่จะขายไป หกแสนสองหมื่นบาทราคานี้ต่อได้นะครับมาต่อกับเจ้าของนะครับ ไร่ละหกแสนสองหมื่นบาทนะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับย้ำนะครับต่อรองได้แต่ ต้องให้พี่ๆเพื่อนๆคุณคุณมาคุยกับทางเจ้าของเองนะครับถึงจะ อ่าได้คำตอบที่ อ่าสวยงามนะครับอันนี้ก็ต้องมาคุยกันเองนะครับ เพราะว่าบัตรก็ เอาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ในหน้านะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ในหน้าก็เอาจากผู้ขายนะครับไม่ได้เอาจากผู้ซื้อนะครับอันนี้ นะครับคือคุณคุณมาต่อรองแล้วก็ ราคาเจ้าของนะครับพร้อมโอนทุกอย่างนะครับอันนี้นะครับเป็นสวนทุเรียนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตร ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอจบที่แปลงสิบสี่ไร่สามงานห้าสิบแปดตารางวาไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ